ไวรัลก่อนดีกว่าเพลงแม่เปิ้ลหลายคนแซวเยอะมากว่าแบบ
ค่ะ ใช่
พอกว่าต้นฉบับ
ฟังรู้เรื่องเพราะเรา
คือจริงๆ ตอนที่หนูทำคลิปนี้หนูก็ไม่ได้คิดว่ามันจะไวรัลเพราะว่า
เออ
เออ
เราทำเล่นๆแบบเราเห็นของเวอร์ชันแม่เปิ้ลนะคะที่เขาทำแบบร้องปากเปล่าก่อนที่มันจะมีตัว
จ้ะ อืม
เวอร์ชันตัวเต็มออกมาเราก็เลยอยากอ่ะเราก็ไม่แน่ใจว่าเราร้องถูกไหมแล้วก็ลองแบบร้องไปเล่นๆแบบ improvise ของเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนกับ
จ้ะ เออ ค่ะ เออ
คนก็อาจจะชอบด้วย
เออ แต่เนื้อแสดงว่าตอนแรกเนื้อเพลงมันโดนใจเราไหมคะเราถึงได้แบบอยากลุกขึ้นมาทำคอนเทนต์บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากลองร้องดูค่ะเพราะเหมือนกับว่าเราเองก็เราทำ
เออ
cover อะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะแบบเวลามีเพลงอะไรมาแล้วก็ลองเล่นๆแต่ว่านี่หนูก็ไม่ได้ทำจริงจังคือหนูได้ยินหนูก็ลองกดคอร์ด
อืม เออ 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 จ้ะ
แล้วก็ลองอัดดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คนแซวเยอะว่าเหมือนเทคโอเวอร์
โอ้ยเลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่คนบอกว่าเพราะกว่าต้นฉบับ
เออ
โอ้ยมันแล้วแต่คนฟัง
ค่ะมันเป็นเวอร์ชันเรา
เออ
ใช่เป็นเวอร์ชันของเราเองค่ะ
เออแต่ได้เห็น feedback บ้างไหมคะว่าแบบคนพูดถึงเออ
เห็นค่ะจริงๆก็ส่วนใหญ่มันก็ไปทาง positive แต่ว่าพอมันเริ่มไวรัลมากๆ แล้วก็เห็น
อืม
feedback ในอีกด้านหนึ่งด้วยเหมือนกัน
อืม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 
แต่ว่าตัวหนูเองก็มองว่าหนูไม่ได้ละเมิดอะไรใครเพราะว่าเราก็ไม่ได้หารายได้จากตรงนี้เราแค่แบบทำเล่นๆอะไรเงี้ยคือไม่มีรายได้เข้าเรา
อ่า จ้ะ
อืม
เลย
อย่างเราเป็นคนเหมือนมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยพอทำตรงนี้ตอนแรกได้ฉุกคิดบ้างไหมคะหรือว่ากังวลหรือว่าอะไรบ้างไหมลูก
เรา อืม อ่า คือหนูมองว่าสิ่งที่หนูเจอกับประเด็นเนี้ยมันคนละส่วนกันเพราะว่าของอย่างของหนูก็จะเป็นในเรื่องของ
อืม คนเรื่องกัน
สัญญาศิลปิน
อืม
มากกว่า
อืมอืม
จ้ะเออ
แต่ว่าอย่างของเรื่องลิขสิทธิ์คือโดยทั่วไปอ่ะหนู cover มาตั้งแต่แบบ10กว่าขวบอยู่แล้วใช่ไหมคะก็คือเวลาเราทำ
อืม
cover ของใครก็ตามไม่ว่าจะเป็น cover ทั้งเพลงหรือว่าเอาแค่บางส่วนดัดแปลงมาทำใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปกติอะเวลาเราลงช่องมันก็จะมีการ copyright claim อยู่แล้วเพราะฉะนั้นอะ
อืม
ไม่ว่าเราจะเปิดรายได้หรือไงคือรายได้ทุกอย่างมันจะเข้าเจ้าของเพลงเจ้าของลิขสิทธิ์หมด
เออ
แต่เราพอทราบดราม่าใช่ไหมที่มันบอกว่าเออว่า
100% เห็นอยู่อะค่ะใช่ค่ะแต่จริงๆเรื่องของcopyright ลิขสิทธิ์ต่างๆมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันไม่ใช่ขาวดำมันมีอะไรที่มันมากกว่านั้นรายละเอียดต่างๆที่แบบพอเราอยู่วงการเพลงนานๆแล้วก็จะรู้แต่ว่า
อืม
อืม
หลายๆคนอาจจะบอกว่า อะไรที่มันลึกๆคนส่วนมากก็อาจจะยังไม่รู้ใช่
เออตอนแรกจะแบบพอมันมีเรื่องตรงนี้ขึ้นมาแบบเอ๊ะฉันจะโดนอีกไหมนะอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหมคะกังวลอะไรอย่างเงี้ยไหมลูก
อืม
ไม่ไม่ค่ะเพราะว่าคือเราอย่างที่บอกเราก็ไม่ได้มีการเปิดหารายได้อะไรในตรงนี้คือเราแค่ลองเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน
เออ อ่า เออ
บังเอิญว่ามันไวรัล <laughs> ใช่
เออ
แต่ว่าจริงๆคือด้วยคือเราก็ไม่ได้ละเมิดอะไรเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีรายได้จากตรงนี้ด้วยถ้าละเมิดก็คือเราเปิดหารายได้
อืม แต่ก็ไม่ได้มี notice อืมแต่ก็ไม่มีอะไร notice มาว่าแบบ
ไม่มีค่ะ
เนี่ยเออเออ
<laughs> ไม่มี
เออแต่จริงๆการไอ้พูดถึงแง่บวกมากดีกว่าที่เขาชื่นชมเราแล้วก็แบบฟังรู้เรื่องเพราะเราอะไรอย่างเงี้ยเออเรา feel ไหนลูกรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เราก็รู้สึกดีใจที่แบบคนก็ชอบในสไตล์การร้องเพลงของเราเพราะว่าจริงๆคือไม่ว่าเราจะร้องเพลงอะไรเราก็ดัดแปลงให้เป็นสไตล์ของตัวเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออเออ เออ ดีไซน์ยากไหมแบบว่า แม่เปิ้ลเขาแบบไปคีย์นั้นเราจะต้องมาคีย์นี้อะไรอย่างเงี้ยลูกเออ
ก็มีแบบว่าแบบ ปรับดัดแปลงอีกทีนึงเพราะว่าตอนนั้นที่เราฟังมันก็แบบว่าเราก็ไม่แน่ใจในเรื่องของจังหวะเหมือนกันแล้วก็ลองเหมือนกับอ่ะปรับดูว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ค่ะ จ้ะ เออ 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 จ้ะเออ อย่างตอนที่ฟังตอนแรกอะลูกท่อนไหนมันแบบ
ใช่
กินใจ
สะกิดเรามากที่สุด Independent หรือว่า
เออแล้วเฟอร์รี่
ฟ้าฟ้า
ปัญหาทำให้ฉันเติบโต
ฟ้าฟ้า เอาท่อนไหนที่มันแบบโดนใจเราสุดตอนนั้นลูก
ก็น่าจะเป็นประโยคแรกนี่แหละค่ะใช่
ประโยคแรกเออมันเลยทำให้เรารู้สึกปลุกไฟขึ้นมาเหรอลูกหรือว่าอยากลุกขึ้นมาคอนเทนต์เลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ปลุกไฟ
คือเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันฟังครั้งแรกเราก็รู้สึกติดหูเราก็เลยลองดูเล่น
<laughs> เออ
อ่ะ
ๆค่ะ
ถามถึงเรื่องคดีหน่อย
อ่
อืม
อันนี้ถือว่าสิ้นสุดยัง
า ตอนนี้ยังไม่สิ้นสุดค่ะคือจริงๆมันจะขึ้นศาลครั้งแรกเลยก็คือปีหน้าเลย
อืมอืม
ค่ะ
ค่ะ 2025
อืม
ค่ะเออ
แต่ว่าตอนนี้หนูได้คุ้มครองจากศาลแล้วเรื่องการปล่อยเพลงเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้คือหนูก็ถูกปิดไม่ให้แบบว่าไม่ใช่แค่หารายได้ไม่ได้แต่ว่าฟังไม่ได้เลยใช่ค่ะก็คือเป็นการปิด
ไม่ได้เลย
ไม่ให้เราสามารถที่จะหารายได้อะไรได้
ทุกช่องทางไม่ใช่แค่ YouTube ใช่ไหม
มีแค่ YouTube อย่างเดียวที่เราสามารถปล่อยเพลงได้ซึ่งพอในช่วงนั้นอะคือเรารู้สึกว่าถ้าเราปล่อยเพลงในตอนนั้นมันก็จะไม่ค่อยคุ้มเพราะเหมือนกับเราขายของอย่างเงี้ยแล้วเราสามารถที่จะขายได้เฉพาะหน้าบ้านเราได้อย่างเดียวลงห้างหรือว่าอะไรมีตัวแทนก็ไม่ได้มันจะเป็น
อ๋อ YouTube อืม
feel ประมาณนั้นนะคะหนูก็เลย
อืม
ไม่ได้ทำเพลงในช่วงนั้นแต่ว่าตอนนี้หนูก็กำลังจะเตรียมปล่อยเพลงแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนกับเคลียร์ในเรื่องต้น
มันกระทบไปกี่ปี
โอ้
ตอนนั้น
คือหนูเริ่มฟ้องมาตั้งแต่ ช่วงธันวาปี 2021 ค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะนานเหมือนกันยังไม่ได้ขึ้นศาลจริงๆจังๆสักทีเลยเพราะว่าเหมือนกับมันมีการโต้ตอบไปมามันก็เลยค่อนข้างช้าแล้วมันเป็นต่างประเทศด้วยที่
3 ปี4 ปีเออ อืม
อืม
มาเลเซีย
อืม
มันก็เลยนานนิดนึง
มันจะลงเอยยังไงคะลูกตอนนี้
ก็ด้วยความที่คือหนูก็ยังไม่รู้ว่ามันจะลงเอยยังไงนะคะแต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้หนูก็ได้คุ้มครองศาลแล้วมันก็แนวโน้มค่อนข้างดีใช่มันก็เป็นสัญญาณที่ดี
อันนี้ปัญหาเรื่องเซ็นสัญญาใช่ไหมเรื่องสัญญา
ใช่ค่ะคือประเด็นหลักของอันนี้ก็คือ ว่าสัญญาหมดหรือไม่หมด
อืม อ๋อ
ใช่คือทางนู้นเขาจะโต้เถียงว่าทำเพลงให้เขาไม่ครบเพราะฉะนั้นไม่หมดต่อให้10 ปีทำไม่ครบก็ไม่หมด
อืม
ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อเห็นตอนทนายส่งอีเมลมาเราร้องไห้เลยตอนนั้น
ใช่คือตอนนั้นอะวันนั้นหนูรู้แล้วว่า มันจะมีอีเมลเข้ามาแต่หนูไม่รู้ว่าผลของมันจะคืออะไรหนูก็เลย
อืม
อ่ะเราลองถ่ายไว้ดูเพราะว่าจริงๆหนูพยายาม document ทุกอย่างตลอดช่วงระยะเวลา 2-3 ปีนี้ที่แบบว่าเรามีเรื่องเนี้ยว่า
อืม
ในแต่ละช่วงอะเราเจออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็เก็บไว้ดูเองด้วย
อืม
เหมือน
แล้ว
ความรู้สึกนะตอนนั้นมันปลดล็อกเลยไหมว่าแบบโอ้โหฉันได้กลับมาทำงานเต็มๆละ
คือตอนแรกเลยหนูเตรียมใจไว้แล้วว่ามันอาจจะผลออกมาไม่ค่อยดีเพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้เราก็เจอความผิดหวังอะไรหลายๆอย่าง
จากเรา
ในแต่ละครั้งที่เราแบบว่าได้อีเมลมาใช่ค่ะอย่าง
อืม
วันที่ขึ้นศาลเนี้ยตอนแรกหนูก็คิดว่าคงจะเต็มที่แบบ ปีไม่เกิน2ปีหรอกแล้วพอเราเห็นตอนนั้นเราเห็นว่าโหกว่าจะขึ้นศาลปี2025แล้วตอนนั้นมันปี2023อะค่ะตอนนั้นหนูครั้งแรกแบบหนูรู้สึกท้อม
เออ
<laughs> ใช่
ท้อจนอยากจะแบบไม่อยากทำแล้วไหมแบบร้องเพลง
คือมันมีจุดหนึ่งที่หนูก็รู้สึกว่าไม่อยากร้องเพลงต่อแล้วแต่ว่ามันไม่ใช่เพราะว่าเราไม่ได้ชอบมันแต่ว่าเพราะเรารู้สึกว่ามันอุปสรรคเยอะแต่ว่าพอจริงๆมันก็ทำไม่ได้เพราะมันคือ
อืม
passion ของหนูมันคือสิ่งที่รู้สึกว่า
จ้ะ
ต่อให้เรามีความสามารถด้านอื่นๆสามารถหากินในด้านอื่นๆได้แต่ว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้หนูมีความสุขมากที่สุดแล้วก็ fulfill หนูมากที่สุดอาชีพนี้เป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย
แต่ part หนึ่งเราต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคดีเราทำให้รู้สึกโตขึ้นหรือมีประสบการณ์อะไรมากขึ้นครับ
มีประสบการณ์มากขึ้นในเรื่องของกฎหมายการระวังตัวในการแบบว่า
เออ ค่ะ อืม
ดำเนินธุรกิจต่างๆอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะแล้วก็เหมือนกับ
อืม อืม
มันก็ อีกมุมหนึ่งหนูก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้หนูได้เรียนรู้ในด้านของ business มากขึ้นด้วยแล้วก็เหมือนกับว่า
อืม
เราเองเวลาเราทำงานกับคนอื่นเราก็จะระวังตัวเองมากขึ้นด้วยแล้วก็เราก็สามารถแนะนำเพื่อนร่วมงานเราได้ด้วยเหมือนกัน
แล้วฟ้าหลังฝนที่จะได้เจอพลอยชมพูจะมาเวอร์ชั่นไหนจะได้เห็นยังไงคะ
<laughs> ปีนี้ก็
เออ
ปล่อยเพลงเต็มที่ค่ะอย่างตอนนี้เพลงที่เคย ปล่อยแล้วก็โดน take down ไปตอนนี้ก็จะกลับมาวันที่ 29 เดือนนี้
อืม อืม
แล้วก็วันที่ 1 มีนาจะมีเพลงใหม่ปล่อยออกมาด้วย
เออ
ปล่อยทุกเดือนต่อจากนี้
เป็นไปได้ก็ถ้ามีตังค์ทำใหม่ก็ปล่อยทุกเดือนค่ะ
<laughs> หลายคนแบบยังคิดถึงสิ่งที่แบบพลอยชมพูแบบสร้างไวรัลสร้างปรากฏการณ์แบบเราจะได้กลิ่นอายแบบนั้นอีกไหมลูกในเวอร์ชันนี้
เออ
ก็อาจจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างค่ะคือช่วงนี้หนูก็รู้สึกว่าหนูไม่ได้ทำเพลงมา
อืม อืม
แบบจริงๆจังๆนานมากหนูก็อยากจะลองทำอะไรใหม่ๆหลายๆอย่างช่วงก่อนหน้านี้หนูก็ทำในส่วนของ
อืม อืม
cover ไปที่เราลองในหลายๆแนวทั้งฮิปฮอปเพลงช้าอะไรต่างๆลองแต่งเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับเราอยากจะ เริ่ม showcase ความเป็นตัวเองมากขึ้นการเติบโตของเราแล้ว
อืม จ้ะ
คือหนูก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องประสบความสำเร็จแต่ว่าสำหรับหนูสำคัญที่สุดคือมันเป็นสิ่งที่มาจากใจเราจริงๆที่เราอยากจะแบบว่า
อืม
present ให้กับคนแล้วเราก็หวังว่า
passionate ลูก
อะไรนะคะ
passionate
passionate ใช่
<laughs> ปัญหา
เป็น passion ของเรา
ปัญหาทำให้
เพราะว่าปัญหา
ใช่ทำให้เราเติบโต
วันนี้ร้องสัก
<laughs> เออมันต้องโชว์เวอร์ชันพลอยชมพูให้ได้ฟัง
รอบได้ไหม เออ
ต้องขออนุญาต
จริง
เออสักท่อนหนึ่งสัก
ก่อนไหม
ๆเออเออ
เอาเลยเหรอ
นิดนึงหลบสักท่อนสัก ถึง independent ก็พอ
เอออ่ะท่อน
โอ๊ย
เออ
หนึ่ง
ไปฟังใน TikTok ดีกว่า
<laughs> ไม่พร้อมใช่ไหมคะหรือได้ไหมได้ไหมหรือว่าเสียงไม่พร้อม
โอ๊ย หนูไม่รู้ว่าหนูร้องได้หรือเปล่า
เอาลองแกล้งแกล้งเป็น new version ก็ได้ลูกไม่ต้องตรงปกก็ได้ค่ะเพลงนี้อิสระ
เอาเพลงใหม่หนูดีกว่าไหม
<laughs> อ่าโอเ
โอเค
เจอ
ค